You are about to embark upon the great crusade. You will bring about the destruction of the German war machine. The eyes of the world are upon you. We will accept nothing less than full victory.
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเกมเมอร์ เคนะครับผมอ่าสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อยากจะมาแนะนำเกมน่าเล่นอย่างแล้วนะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันแล้วนะครับอ่ากับเกมหน่วยรบ แนวราบดีเดย์นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่ง ผม อยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับ ก็เห็นตัวอย่างมาแล้วนะครับมันทีเดียวเชียวนะ แนะนำเลยเกมนี้นะครับ กราฟิกสวยงามนะครับผม ครับเกมแต่ละเกมที่ผมแนะนำไปนี่ผมจะแนะนำเกมที่พวกแบบว่ากราฟิกเน้นความสวยงามนะครับผม แล้วก็เล่นดีนะครับผม อาวุธนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับผม ก็เกมนี้ความยาวก็อยู่ที่ประมาณเอ่อ เราไปดูส่วนความยาวเกมนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับสามร้อยสามสิบห้าเมตรนะครับผม เอา โอเค ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็ไปโหลดฟรีกันได้ใน Play Store นะครับผมนะ ก็ <laughs> อะไรอ่ะ นะ นะครับนี่จากภาพแล้วก็มันนะครับ เกมนี้ผมเองก็โหลดมาไว้นะครับ ควรจะมีติดเครื่องไว้นะครับ เกมนี้นะ อ่าสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับถ้าเราจะโหลดกันก็โหลดผ่าน Wi-Fi จะดีกว่านะครับผมเนาะ เพราะว่า เวลาโหลดผ่าน Wi-Fi เนี่ยมันจะเร็วกว่า เราก็จะได้ไฟล์ที่ชัวร์กว่านะครับ สำหรับใครที่โหลดที่จะโหลดด้วยความเร็วของเน็ต หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ ถ้าที่ผมแนะนำนี่ก็ให้โหลดผ่าน Wi-Fi จะดีกว่านะครับ เนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ต้องขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับผมเนาะ ก็สำหรับทุกคนก็ที่เข้ามาคอมเมนต์อะไรก็อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม ผมมีเวลาว่างก็จะไปตอบนะครับผมนะ สำหรับ ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้